สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่กันในเกม The Devil's Route หรือเส้นทางปีศาจแค่ชื่อเกมก็สื่อแล้วนะครับว่าเกมนี้เป็นเกม horror แน่นอนนะครับ โดยตัวเกมนี้นั้นจะว่าด้วยเรื่องราวของพนักงานขับรถคนหนึ่งที่ต้องขับรถในกะดึกนะ แต่ดูเหมือนว่าคืนนี้นั้นเขาจะเจอกับเรื่องประหลาดมากมาย เรื่องราวทั้งหมดนั้นมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับคุณผู้ชม ไป อืม อันนี้ใครเนี่ย อันนี้บอสเหรอ เฮ้ย ฉันรู้นะว่านายอ่ะมีกะที่ยาวนานนะวันนี้ แต่ว่าฉันอยากจะให้นายขับรถบัสอีกสักคันหนึ่งอ่ะ สายหกหกหกโอ้โห สายหกหกหกเป็นเลขของซาตานนะฮะ อ๋อ แล้วทำไมเดฟไม่ทำตามปกติล่ะครับ เขาเอ่อ ป่วยนะใช่ ป่วยหนักเลย แบบหนักมากอ่ะ จริงๆนะ ป่วยหนักมาก เอ่อถ้านายไปเยี่ยมเขา นายก็จะป่วยด้วยนะ ดังนั้นอย่าไปเยี่ยมเขา โอ้โห <laughs> ไม่มีพิรุธเลยนะเนี่ยบอส แม่ไม่ให้ไปเยี่ยมด้วยนะ อ๋อโอเคบอสตามที่บอสว่าเลย และแล้ว เราก็ต้องมาทำงาน ขับรถกะดึก โอเค เอ่อกด ดับเบิลยู เอส ดี โอเคเพื่อขับรถนะครับ ก็กด Space Bar เพื่อที่จะเบรก เข้าใจแล้ว มา รถเมล์สายแปดเฮ้ย ไม่ใช่ดิ ของเราสายหกหกหก สีเขียวข้างหน้าคืออะไร คือ อ๋อ คือป้ายรถเมล์เป็นพื้นที่จอดรถ อ่าโอเค ค่อยๆจอด จอด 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 เป็นไง โอเคไหม เอ้าทำไมไม่ได้อะหรือว่าหน้าเลย อ่ะ ถอย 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 โอ้ย ไม่พอดีก็ไม่ได้ด้วยนะ เกิน อ่ากด เอ ดี เพื่อจะมองไปรอบๆ โอเค อ่า เออสวัสดีครับ อ้าว ไม่พูดไม่จาเออโอเค โอเค <laughs> ขับรถต่อ แม่ ไม่มีมนุษยสัมพันธ์เลยอ่ะ ลูกศรสีแดงบอกว่าอยู่ทางขวา โอเค จุดต่อไปอยู่ทางขวาสินะ โอ้โห โค้งตัวทีแบบนี้เอ้ย เลี้ยว นี่ ปีนฟุตบาทไปทีนึง เป็นไง การขับรถในไทย เอาว่ะ เลี้ยว โอ้โห ปีนฟุตบาทสองที <laughs> เลี้ยวได้สุดยอดมาก โอเค ถึงแล้ว จอด เอ้ย เลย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  แม่รถมันแรง ถอยก่อน เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> ถอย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 เอาแหละ จอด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  โอ้โห ยังจะเลยอีกนี่ อ่ะ ได้แล้ว โอเค สวัสดีครับ อ่าสวัสดี ผมต้องการตั๋วสองใบ ตั๋วสองใบเหรอ เอ๊ะ ทำไมเขาต้องการตั๋วสองใบด้วยล่ะ ในเมื่อเขามาคนเดียว อ้าว <laughs> แย่แล้ว เอ่อ โอเค ให้เลือกครับว่าจะให้ตั๋วหนึ่งใบหรือว่าสองใบ อืม อืม เขามาคนเดียวแต่ดันขอตั๋วสองใบ หรือว่าเอาวิญญาณอะไรมาด้วยเปล่าวะ เอ่อ ถ้าตามหัวการค้าแล้วเนี่ย ผมให้สองใบนะ โอเคป่ะ <laughs> ถือซะว่าผมได้แบบได้ได้ค่าตั๋วฟรีไง อ้อ ขอบคุณ นายก็ต้องขอบคุณเขาเหมือนกันนะเกรก ฮะเกรกเหรอใครว่าเกรกเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เฮ้ย คุณผู้ชมผมว่าเขาเอาผีตามมาด้วยจริงๆอ่ะ เออเขาบอกว่าขอบคุณน่ะ จ้ะ เกรกนายไม่ต้องพูดอีกเลยนะเพราะว่านายพูดทีนี่ไฟกระพริบเลยอุ้ยหลอน ว่าเอ้ย มีผีอยู่บนรถครับคุณผู้ชมมีคนเอาผีขึ้นมาด้วยอ่ะโอ้ตายแล้วตายตายตาย แล้วข้างหน้าทำไมทางมันแดงวะนั่นอ่ะ เอ่อฮัลโหล เอ้า หายไปแล้ว เมื่อกี้มันแดงอ่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นป่ะ มันแดงนะเว้ยโอ้โหจอดเลยป้ายทุกรอบเลยรถมันแรงไงถอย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 โอเค อ้าวอุ้ยใครอีกเนี่ยเออสวัสดีครับเหมือนจะเป็นคุณลุงแก่ๆอะ โอ้หน้าไม่อ่ะครับปกติกะนี้ไม่ใช่กะผมครับ อ่าขออนุญาตนะในความมีน้ำใจของฉันเนี่ยเออฉันขอเตือนนะ ออกจากงานนี้ซะขณะที่นายยังทำได้ หนีจากเงื้อมือของอาณาจักรต้องสาปนี้ เพราะว่ามันจะกลืนกินวิญญาณของผู้ที่ยังเหลืออยู่ อะไรของลุงเนี่ย อ้าวแล้วลุงแกก็ไป เอ๋ ลุงแกพูดอะไรอ่ะ โอเคไปกันต่อฮะ ตอนกลางคืนดึกๆนี่ เจอแต่คนเพี้ยนๆเนาะเจอใครบ้างก็ไม่รู้ เจป้ายหน้าสะพานควายมา <laughs> เฮ้ยค่อยๆเบาค่อยๆเบาเดี๋ยวเลยป้ายอีกเบรกโอ้โหขนาดเบรกแต่ไกลแล้วคุณผู้ชมยังเลยป้ายอ่ะคิดดูดิ เฮ้ เอาแหละ รอบนี้เจอใครอีกล่ะ เฮ้ย ใครอ่ะมาแอบยืนอยู่ตรงเอ้า เฮ้ยหายไปแล้ว เมื่อกี้คนเดินผ่านปุ๊บหายเลยอ่ะเป็นเป็นไปได้ยังไงอ่ะ เออรีบไปต่อดีกว่า ไม่ใช่ว่ามีผีขึ้นรถอีกนะโอ้ยตายแล้ว ขับตอนคืนนี่มีแต่เรื่องให้น่าขนลุกนะฮะเรื่องสยองขวัญ โอเครีบไปไอ้เป้าทางขวานี่คืออะไรอ่ะมันคือมันคือป้ายรถเมล์ป่ะ น่าจะใช่ครับเอาเลี้ยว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  นี่ไงถึงป้ายแล้วรอบนี้แหละผมต้องจอดให้ตรงป้ายให้ได้มาเบรกเบรกเบรกเร็วโอ้โห ไม่เคยตรงอ่ะเอ้ย อ้าวจอสำเร็จสักที ไหนใคร เฮ้ย คนคนนี้ใช่คนที่อยู่ตรงกระจกป้ายที่แล้วปะวะที่มันหายตัวไปอ่ะแล้วแล้วมีเลือดเต็มหน้าเลย เออเฮ้ย รถบัสคันนี้ไปจอดที่นรกไหม ฮะ อ่าจอดกับไม่จอด ไม่รถบัสคันนี้ไม่ได้ไปจอดนรกบ้าเหรอใครเขาเอารถบัสไปจอดนรกกัน โอ้ อ้าวแล้วมันก็เลยไม่ขึ้นเลย เชเดียวแหละ เลือดเต็มหน้าเลย น่ากลัวนะปล่อยขึ้นรถมาอย่างนี้อาจจะเป็นฆาตกรก็ได้เนาะโอเคเราไปต่อฮะ โอ้แล้วมันมีกี่ป้ายวะเนี่ยผมต้องขับส่งกี่ป้ายวะ ไม่รู้ฮะขับไปก่อน ป้ายหน้าก็อยู่เหมือนจะอยู่ไม่ไกลด้วยนะ ป้ายต่อไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ <laughs> ไม่ไกลว่ะคุณผู้ชม ไม่ไกลจัดเลย เอ้าป้ายหน้าอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไงจะถึงแล้วโอเค เบรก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  อะ คุณทำงานกะเสร็จเรียบร้อยและกลับบ้าน เอ้า จบแล้วเหรอ ฉากจบสาม What อะไรวะเนี่ย เอ้ยแต่ว่ามันมีหลายฉากจบนี่อันนี้ฉากจบสามอ่ะแล้วมัน X เอาไว้ด้วยอ่ะคือมันมีกี่ฉากจบก็ไม่รู้อ่ะโอ้เดี๋ยวผมหาก่อน รอบนี้ผมจะให้ตั๋วกับผู้ชายคนนี้แค่ใบเดียวนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงเนาะมาผมให้ตั๋วใบเดียวนี่เอ้ยทำไม ทำไมมันกระพริบอย่างนั้นอ่ะฉันต้องการตั๋วสองใบ อ้าว แล้วแล้วแล้วเขาก็ไม่ขึ้นรถมา เอ้า โอเค กลายเป็นว่าคนแรกไม่ขึ้นรถมาเฉยเลยอ่ะคุณผู้ชมโอเคงั้นไปกันต่อฮะ เอาแหละรอบนี้คนที่ถามว่าไปนรกไหมอ่ะผมจะยังตอบเหมือนเดิมนะครับก็คือไม่ไปเนาะคือผมกะว่าจะไม่ให้ใครขึ้นรถเลยอ่ะทั้งไอ้คนเนี้ยแล้วก็ไอ้ไอ้คนที่เอาผีมาด้วยนะคือไม่มีใครที่ขึ้นรถผมเลยนะโอเคไหนซิฉากจบมันจะเปลี่ยนไหมอ่ะไม่มีใครขึ้นทั้งนั้นแหละ <laughs> ไม่ส่งใครทั้งนั้นแหละไปไปต่อ เอาแหละแล้วก็มาจอดป้ายสุดท้ายเหมือนเดิมนะฮะดูซิว่าฉากจบมันจะเปลี่ยนไหมเพราะว่าคนขึ้นรถมันไม่เหมือนเดิมเนาะอ่ะ เอ้า เหมือนเดิมเลยอ่ะ ไม่เปลี่ยนอ่ะ เอางี้คุณผู้ชมเดี๋ยวคนเนี้ยผมจะไม่ให้ขึ้นรถนะก็คือให้ตั๋วใบเดียวอีกรอบหนึ่งนะครับผมแต่ว่าไอ้คนสุดท้ายเนี่ยผมจะให้เขาขึ้นรถเนาะผมจะตอบว่าไปนรกนะฮะดูซิว่ามันจะเป็นยังไงมา เฮ้ยไปนรกไหมเออไปไปเว้ยรอบนี้เราไปเรามีบริการส่งนรกนะฮะโอ้เยี่ยมเลยนี่ไงมันขึ้นรถเรามาจริงๆด้วย โอเคแล้วผมก็ขับรถไปส่ง ที่เดิมป่ะ โอ้โหแล้วไอ้ป้ายสุดท้ายมันก็ไกลซะด้วยนะคือแบบไกลกว่าชาวบ้านเขาอะไม่รู้ไม่รู้ว่าทำไมมันต้องไกลขนาดนี้โอ้นี่สะบัดซ้ายสะบัดขวาโชว์เฮ้ยอะไรอะฮะ What มันมีรถเมล์สีแดงขับมาชนผมอะ เอาแล้วเสียงโทรศัพท์ เฮ้ยผม มามาโผล่ไหนวะเนี่ย What อย่าบอกนะผมมาโผล่ที่นรกอะเพราะว่าเขาถามว่ารถเมล์คันนี้จอดนรกไหมผมบอกผมบอกจอด ก็เลยเกิดอุบัติเหตุเหรอ เอา เอาโทรศัพท์ก่อน เอ่อมองไปข้างหลังสิ มองไปข้างหลังสิได้ครับ เออเอ้าพี่คนนั้นนี่ เอาเอาแล้วแล้วเสื้อพี่แกหายไปไหนอ้าว พี่แกทำอะไรผมอ่ะ จู่ๆพี่แกก็เสื้อผ้าหายอ่ะแล้ววิ่งใส่ บ้าเอ้ยโอเคฉากจบสอง มารอบนี้ผมจะให้เขาขึ้นรถกันทุกคนเลยนะฮะทั้งไอ้คนที่มีผีเนี่ยก็ขึ้นรถนะส่วนคนไปนรกเนี่ยผมก็จะไปด้วยนะเออมากันให้หมดอ่ะมาให้ตั๋วสองใบโอ้ขอบคุณขึ้นมาเลยเพื่อน <laughs> โอเค เอาแหละไอ้หมอนี่ มาไปนรกกัน เยี่ยมเลยโอเค โอเคครับรอบนี้เรามีทั้งผีนะฮะเรามีทั้งคนโรคจิตนะฮะเราจะไปนรกด้วยกันหมดเลยนะ ดูซิว่ารอบนี้มันจะเป็นยังไง นี่ไงมาแล้ว เรียบร้อยไปนรก step เดิมฮะมีคนโทรมา แล้ว แล้วยังไงอะ รอบนี้ถ้าผมหันมาแบบข้างหลังอะผมจะเจอแบบทุกคนเลยป่ะไอ้พวกผีพวกอะไรเงี้ยเจอหมดเลยป่ะ มาฮะมองข้างหลังสินี่ นี่จะคนเดิมเลย เพิ่มเติมคือแก้ผ้า <laughs> อุ้ย อ้าว โอ้ทำดีมากเลยเกรก เฮ้ยนี่คือผีเกรกเหรอ โอ้มาเหอะมาพาออกมาจากที่นี่กัน เฮ้ยเกรกมาช่วยเราว่ะคุณผู้ชม เออนายรู้ไหม นายไม่ควรเชื่อใจใครเลยอ่ะแถวๆเนี้ยจริงๆนะ อ่าฮะ เอ้ยอย่ายิ้มดิ แล้วฉันหมายถึงทุกคน เอ้า <laughs> สรุปเราโดนเกรกฆ่าแทน เอ้าจบฉากจบที่หนึ่งว่ายังไม่หมดอีกเหรอยังมีกากบาทอยู่อีกอ่ะโอเคเดี๋ยวหาก่อนฮะ ผมอยากรู้ว่าถ้าผมไม่ขับตามเส้นทางอ่ะมันจะเป็นยังไงวะสมมุติมันบอกว่าให้ออกไปเนี่ยเลี้ยวซ้ายนะฮะผมเลี้ยวขวาเลยได้ไหม มันจะแบบติดกำแพงอะไรอย่างงี้ป่ะหรือผมสามารถขับได้ เอามั่วฮะผมผมมั่วนะตอนนี้คุณผู้ชม <laughs> ขับมั่วเลยเออเราจะไม่ไปตามเส้นทางของนายแล้วนี่ ไปตามทางตัวเอง แล้วเจอป้ายด้วยเอาดิเอาดินี่จอดป้ายนี้เลยได้เปล่า เหมือนจะไม่ได้ครับ <laughs> มั่วจอดอย่างนี้ไม่ได้เนาะโอเคไปต่อ อืม ไม่เห็นจะมีอะไรเลยแฮะ ทางมันก็โล่งโล่งคุณผู้ชม ไม่มีอ่ะไม่เจออะไรเลยครับเอาทางตันอีกโอ้โอ้โหชนเต็มๆแล้วไม่เป็นไรด้วยนะหนานี้ ผมขับรถวนอยู่นานสองนานแล้วคุณผู้ชมสรุปคือไม่เจออะไรเลยครับโอ้ my god เอ๊ะถ้างั้นมันจะเป็นยังไงอ่ะถ้าผมตัดสินใจที่จะลาออกอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยตามคำบอกของคนเนี้ยเขาบอกว่าให้ลาออกจากงานนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวผมไม่ขับส่งคนแล้วผมจะขับรถวนกลับไปนะฮะนะเอารถไปส่งคืนที่อู่รถเนาะไม่ไปแล้ว นี่ผู้โดยสารผู้โดยสารไม่ส่งแล้ว กลับเข้าอู่ดีกว่าผมลาออกจากงานแล้วครับมาเนี่ยอุ้ยเอาซิมทิมไม่เข้า ค่อยๆเลี้ยวเข้าไปอึ๊บอึ๊บอึ๊บเป็นไงได้ไหมเอ้ยอย่าอย่าเบียดเข้าไปช่างมันรถจะขูดเป็นรอยช่างมันเราลาออกจากงานแล้วนี่ เอ้าแล้วเราได้ด้วยเว้ย คุณลาออกจากงานตามที่ผู้ชายที่บังเอิญเจอเนี่ยบอกและคุณกลับบ้าน อ่ะเอาว่ะ <laughs> อีกหนึ่งฉากจบที่ happy ending ฉากจบที่ห้าโอ้โหมันมีกี่ฉากจบวะเนี่ย คุณผู้ชมครับยังไม่จบนะฮะรอบนี้ผมกลับมาที่นรกอีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่าผมจะไม่รับโทรศัพท์เนาะผมจะแบบว่าวิ่งหนีไปเลยเออวิ่งไปเลยสุดขอบนรก <laughs> ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงเออไม่รับไม่มีใครเห็นทั้งนั้นแหละไปแหละไม่สนผมจะหนีออกจากนรกนี้ดูซิว่ามันจะมีทางผมหนีไหม อาจจะเจอประตูประตูอะไรก็ได้นะครับที่แบบหนีออกจากนรกได้อะโอเคไปกันยาวๆเลยเอ้าโทรศัพท์หายไปแล้ว มาเฮ้ยเจ้ย เอ้า ไม่รอดอยู่ดีฉากจบสี่ <laughs> บ้าเอ้ย คุณผู้ชมครับผมได้เจอตัวเลขปริศนาบางอย่างครับอยู่ที่ป้ายรถเมล์ถ้าเราขับรถเมล์ย้อนสอนน่ะแล้วเรามาขับแบบกระยึกกระยึกดูเนี่ยเห็นว่าคุณผู้ชมเห็นป่ะเป็นเลขอะคุณผู้ชมเป็นเลขแปดสามสี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเอาว่าเป็นเลขเบอร์โทรแล้วเหมือนจะเป็นโฆษณาพิซซ่าด้วยแล้วที่เดียวที่แบบสามารถโทรได้อะก็คือในนรกเว้ยเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะลองไปโทรศัพท์ในนรกดูนะครับ เอาแหละคุณผู้ชมรอบนี้เรากลับมาที่นรกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ผมมีเป้าหมายไงผมกะจะมาโทรสั่งพิซซ่าไงนะเบอร์เราก็มีแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองไม่รับโทรศัพท์นะครับจนกว่าโทรศัพท์มันจะดับไปเนาะหวังว่าจะดับไปเนาะเพราะว่าถ้ามันไม่ดับเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะไปโทรที่ไหนละรอนะฮะรอรอรอ เฮ้ย เหมือนจะดับแล้วครับคุณผู้ชมโอเคไม่มีใครโทรมาแล้ว ผมสามารถจะโทรออกได้เอ่อ enter number อ่าฮะ โอเคสามารถจะใส่เลขได้เลยเข้าใจแล้วถ้างั้นก็แปด สามสี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเรียบร้อยโทร เป็นไง แล้วเหมือนจะโทรติดด้วยฮะ เฮ้ยไงคุณมาถึงพิซซ่าบัสแล้วอ่าที่ที่ความมหัศจรรย์ของเตาอบได้ถือกำเนิดขึ้นโอ้โห นี่คือบ๊อบนะปรมาจารย์ด้านรสชาติของคุณวันนี้ผมจะทำอะไรให้คุณได้บ้าง ฉันไม่สนใจพิซซ่านั่นหรอกนะตอนเนี้ยฉันแค่อยากจะออกไปจากที่นี่ โอ้ ผมเกรงว่าเอ่อการปล่อยเป็นอิสระเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในเมนูนะแต่ว่าพิซซ่ามันอร่อยสุดๆเลยจริงๆนะ รสชาติแบบไหนล่ะที่คุณชอบ อ่ามีมาการิต้ากับ pineapple ผมเลือกอันไหนเดีย เอามาการิต้าแล้วกันว่าแต่มาการิต้ามันคือรสชาติอะไรวะ โอ้แน่ใจเหรอ ออเดอร์ของคุณจะมาถึงในไม่ช้า เราหวังว่าคุณจะเพลิดเพลินกับมันนะ อ้าว วางสายเฉย โอ้เยี่ยมเลย ฉันต้องทำยังไงต่อล่ะทีนี้ ฉันยังไม่ได้บอกเขาด้วยซ้ำอะว่าฉันอยู่ที่ไหน เออว่ะ ยังไม่ได้บอกเลยว่าอยู่ที่ไหน แล้วจะมาส่งได้ยังไงอะ เอ้า เฮ้ยแล้วมีเสียง เอ้ย <laughs> นาย ไอคนที่มันแก้ผ้าโดดใส่ผมนี่ว่ะเออเอาพิซซ่ามาส่งเฉยเออขอบขอบคุณครับ เอาแล้วมันก็ไป แล้วคือไม่ไม่ทำร้ายเราด้วยนะ นี่พิซซ่าบัส ฮะ จบ จากจบที่หก หกทับหกเอ้า สะสมครบแล้วครับคุณผู้ชมอุ้ย โอเคครับคุณผู้ชมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Devil Route เอ่อผมว่าเกมนี้มันก็ปั่นใช้ได้เลยนะ <laughs> บ้าๆบอๆเนาะโอเค แต่ก็สนุกดีครับนะโอเคสำหรับใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เอาไว้เราเจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ